สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแอสตา5ดาวประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน ID ของผมเองเซิร์ฟไทยและนี่คือ Black Clover M ที่ผมรอแอสตาปีศาจมาอย่างยาวนานถ้าใครดูคลิปที่แล้วของผมนั่นก็คือผมดวงดีแบบจัดๆจริงๆถ้าใครยังไม่ดูกลับไปดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้เพราะคลิปนี้ผมจะปั้นแอสตาให้สุดๆแบบทุกคนแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผมเพราะว่าการ์ดของผมได้มา5ดาวแล้วยังไม่ได้ใช้เศษอันไหนประสงค์ด้วยซ้ำฮะตรงนี้ฮะแล้ว skill รออะไรครับ อัพไปเลยครับเพราะผมมีดองไว้เพื่อแอตตาตัวเดียวอยู่แล้วฮะตรงนี้ไปกันต่อครับตรงนี้โอ้โหมาต่ออีกทีหนึ่ง โยยลุยยาวๆผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นการคลิปที่แบบว่าปั้นล้วนๆของอะไรที่ผมดองไว้เนี่ยผมมายัดให้แอตตาปีศาจ แอดแบ็กแอตตาแอตตาล่างปีกอย่างเดียวเท่านั้นฮะคือแบบกดแบบไม่อ่าน skill แล้วตรงนี้ฮะลุยแบบเบิ่มๆลุยแบบเยอะๆลุยแบบสบายๆสไตล์โอ้โหง่ายๆจัดๆแบบว่า ผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกับการที่สุ่มไปคลิปที่แล้วและนี่ก็คือวันแรกอยู่แล้วขอบคุณสำหรับ Tenderness ด้วยฮะ Tenderness นะครับ40 บาทนะครับเดี๋ยวคาราวะจันหยิดเดี๋ยวขึ้นมานะครับผมนี่แล้วคาราวะจันหยิดขึ้นมาครับตรงนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ20 บาทตรงนี้ donate กันมาแล้วไปกันต่อครับ 90,000 เนาะไม่น่าถึงว่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่มาดูกันต่อ เอา5ดาวไปแล้วครับตรงนี้ พรสวรรค์ไหมพรสวรรค์ยังไม่เปิดเพราะอะไร เฮ้ยยังไม่ทำ LR งั้นเหรอโอ้โหกูดองไว้เพื่อแอตตาตัวเดียวไปเลยเวล15ตั้งแต่ตอนแรก ไปเลย15สายสัมพันธ์15ส่งของขวัญครับ
このプレゼント
15ไปเลยแล้วเราออกทำไมเนี่ย มาต่อครับระดับ LR ก็มาอยู่ในมือของทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พรสวรรค์ยังไม่ปลดหรอเพราะว่าเราต้องเพิ่มเลเวลก่อนจัดไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่กันแล้วก็การกดไลค์ทุกๆท่านกันด้วยนะครับตรงนี้เราปั้นกันแบบสดๆให้ดูเลยนะครับตรงนี้400ท่านนะครับผมกดข้ามไปอย่างรวดเร็วไปกันต่อผมบอกว่า สบายบือสะดือโอ้โหได้ก่อนการันตี <laughs> ได้แบบตอนการันตีพอดีแล้ว UR มาไงล่ะ UR งามาไงล่ะคิดว่าจะได้พลังเท่าไหร่ครับทุกคน
負ける気がしね
มีต่ำๆมา 85,000 ต่ำๆ 85,000 แน่นอนต่ำๆ 85,000 เพราะว่าเราได้การ์ด5ดาวมาแล้วนะครับ ไปกันต่อครับตรงนี้เราขึ้นระดับ LR ไปครับทุกคนเอานิ้วกดไลค์ไปพร้อมกับการขึ้น LR ในครั้งนี้เดี๋ยวรอดูตอนปลดพรสวรรค์หมดกับตอนสูญใส่อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเพราะผมอัพ skill ไปครบแล้วนะครับผมนะตรงนี้ไปครับขึ้น LR สำเร็จและ passive ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อครับกดไปที่เลเวล100ครับตอนนี้ก็พลังมาที่ 44,000 44,000 ไปปลดพรสวรรค์กันต่อครับพรสวรรค์ผมก็เก็บไว้เหมือนกันครับ ผมปลุกได้หมดเลยครับตรงนี้เพราะว่าผมฟาร์มมาแล้วครับผมไม่ต้องแลกอะไรทั้งนั้นนะครับผมรออยู่แล้วครับ มีคนบอกว่าพี่รออดทนรอได้ไงผมรอไม่ไหวตั้งแต่ตี 4แล้วผมบอกเลยครับผมทำเพื่อทุกคนครับผมทำเพื่อทุกคนครับ ผมรอเพื่อไลฟ์แล้วสุ่มไปพร้อมกับทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมดองของไว้เพื่อแอตตาตัวเดียวของจริงฮะผมไม่อัพ skill ให้ตัวอื่นเลยนะ <laughs> โนเอลชามงชามี่ที่เพิ่งสุ่มไปไม่อัพ skill เลยฮะเก็บไว้ให้แอตตาตัวเดียวแล้วนี่คือการอัพพรสวรรค์แบบเบิ่มๆไงล่ะ การอัพพรสวรรค์แบบฟินๆไงล่ะ ถ้าทุกคนรู้นะครับว่าผมเคยทำกับเซิร์ฟ Japan มาอย่างนี้แล้วรอบนึงนะ เซิร์ฟ Japan ผมก็ทำอย่างนี้นะครับผมมาปลดล็อกกันมาดูว่าพลังจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราเติมกับ อะไรนะ เราเติมกับอะไรนะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
สาม เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
นี่ครับ ผมเติมมา ผมก็ใช้ดิครับรออะไร HP นี่ HP ม่วงผมรออยู่แล้ว ผมรออยู่แล้วนี่ เป็นไง เป็นไงผมรออยู่แล้วแล้วแอตต้ากูไปไหนแล้วเนี่ย แอตต้ากูอยู่ไหนแล้วเนี่ยแอตต้ามาตรงนี้ละโอเค นี่ไงพรสวรรค์เราซื้อแพ็คนั้นเพื่อพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์สีม่วงครับ ทุกคนครับ เหลืออะไร 49,000 เหลืออะไรครับ skill เราอัพแล้วนะครับ skill เราอัพแล้วนะครับเสริมแกร่งเราอัพแล้วนะครับพรสวรรค์เราอัพแล้วสายสัมพันธ์เราอัพแล้วนะครับ costume เราอัพแล้วนะฮะยังไม่ใส่นะครับอุปกรณ์ครับ แอตตาครับเตรียมไว้แล้วครับ คิดว่าพลังเท่าไหร่ครับทุกคนเอานิ้วไปกดไลค์พร้อมกับกดเปลี่ยนชุดพร้อมกัน3 2 1ไปครับกดครับ แอตตาพลังระดับ 88,000 เฮ้ 88,000 เลยวะ นึกว่า 85,000 88,000 ครับคุณผู้ชม มาถึงก็ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะ แต่ว่ามีคนเยอะกว่าผมนะมีคนเยอะกว่าผมคุณโนบีไป 89,000 จาก 90,000 พี่บัสจะ 89,000 เหมือนกันแล้วก็กายน่าจะ 90,000 มั้งกายน่าจะ 90,000 นะครับ 88,000 88,000 88,000 สวยงามครับ <laughs> ไปโอ้โหเดี๋ยวให้ดูของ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 สักหน่อย ตอนนี้ ATK มาอยู่ที่ 26,000 นะครับ Def อยู่ที่ 26,000 เฮ้ย 26,000 เหมือนกันเลยนะครับ HP 93,000 HP 93,000 นะครับ ACC คือความแม่นยำ201 นะครับ อัตรา Critical 82.77 Damage Critical 84.21 Damage Rate 64.24 Speed 100 Pen 96 Endure 82 Damage Rate 343 นะครับผม มาดูอุปกรณ์แยกแยะแต่ละชิ้นส่วนกันบ้างนะครับ ประดับมาตรงนี้ครับ Def 33% เป็นที่แน่แท้นะครับ Crit Damage นะครับ 0.14 ไม่ใช่สิ 0.41 HP 2.4 ATK 458 แต่ MATK ไม่ได้ใช้นะครับแล้ว 4.9 เลยนะครับ แต่ว่ามันได้พลังเยอะ มันได้พลังเยอะกว่าเพราะมันได้ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาสร้อยครับ Def เหมือนกันครับ 33% ATK ไป 458 Damage Rate 25 ATK 4.3% Crit Rate 0.6 ครับ แล้วก็มาที่ แหวนครับ แหวนก็เป็น cri rate 12.18%นะฮะ ก็โจมตี 533 HP 444 Damage Res 26 cri res คือต้านคี 0.83 ครับ มาดูของแต่ละอันครับ แยกย่อยกันมา เซตโล่ดาวครับ เซตโล่ดาวก็จะเป็น ATK อัตรา critical นะครับ 11.15 HP 405 damage ไอ้ cri res นะครับ ต้านคี 8.44 damage คี 5.76 ต่อมาชิ้นนี้ครับ ATK เป็น cri rate นะครับ เป็นเซตไอ้นี่เซต cri dam ดาว cri dam ดาว cri dam ดาว cri rate 9.83 cri damage 5.62 HP 405 ATK 6.53 นะครับ ต่อมาเป็น cri rate ดาว cri rate ดาวนะครับ เซตนี้ cri damage 7.6 cri rate 9.82 damage res 28 cri res ต้านคี 11.35 ต่อมาชิ้นนี้ครับ def HP 5.32 ATK 7.42 damage res 28 def 5.43 อันนี้คือโล่ดาวนะครับ ต่อมา cri dam ดาวครับ อันใหญ่เป็นโล่ครับ เป็นป้องกัน ATK 186 อันนี้ยังน้อยอยู่นะ def 5.29 damage critical 7.15 ATK 6.51 แล้วก็ชิ้นนี้ครับ โล่ธรรมดาครับ อันนี้ไม่เข้าพวกกับเซตใดแต่เซตมันสวยครับ เปอร์เซ็นต์หมดเลย เป็น HP เปอร์เซ็นต์ครับ 4.42 โล่ป้องกัน 5.25 cri rate อีก 12.32 cri res อีก 10.75 ต่อไปก็คือcri rate ดาวนะครับ เซต cri rate ดาวที่เป็นป้องกันนะครับ cri res 8.87 cri rate 14.72 14 เลยนะ damage res 27 แล้วก็ damage คี 7.67 ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Asta Black Asta ของผมใน ID นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้รอชมคลิปวันพรุ่งนี้ <laughs> โอเค ส่วนไลฟ์เราไปลุยกันต่อ